และชาวบ้านจังหวัดยะลาเองนะคะได้มีการแห่ชมแข่งว่าวสงกรานต์นี้ค่ะสืบสานประเพณีเสริมสร้างความสามัคคีในชุมชนค่ะ ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ที่บริเวณแปลงนาหน้าศูนย์กู้ชีพกู้ภัยพล่อนยะลาบ้านตาสาบ้านจันเรียนหมู่ที่สามตำบลพล่อนอำเภอเมืองจังหวัดยะลาได้มีการจัดแข่งขันว่าวพื้นบ้านครั้งแรกที่บ้านตาสาค่ะหรือชื่อเดิมมาตอรูซอตำบลพล่อนโดยมีชาวบ้านนะคะออกมาร่วมชมการแข่งขันจำนวนมากค่ะบรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานค่ะการแข่งขันครั้งนี้นะคะจัดขึ้นด้วยความร่วมมือของผู้นำชุมชนท้องถิ่นและเยาวชนนายมุนอิมฮัสซันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพล่อนนายมาพาลีกาหลงผู้ใหญ่บ้านนะคะหมู่ที่สามบ้านตาสาพร้อมทีมปกครองนะคะนักปราชญ์ประจำตำบลพล่อนและประธานหน่วยกู้ชีพกู้ภัยพล่อนยะลาก็แบ่งเป็น ห้าประเภทนะคะแบ่งการแข่งขันเป็นห้าประเภทได้แก่ว่าวใหญ่ว่าวสวยงามว่าวเจแปนว่าววงเดือนและว่าวทั่วไปค่ะ
ซึ่งทางด้านนายมุนอิมหาซันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพร่อนระบุว่ากิจกรรมนี้ก็มุ่งเน้นให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมห่างไกลยาเสพติดโดยใช้เวลาว่างในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างสร้างสรรค์เสริมสร้างความสามัคคีภายในชุมชนและยังเป็นการฟื้นฟูสืบสานประเพณีแข่งว่าวดั้งเดิมของจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้คงอยู่ด้วยซึ่งสำหรับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เป็นการนำร่องดึงคนในชุมชนหมู่สามและหมู่สี่เข้ามามีส่วนร่วมช่วยกันทั้งแรงกายแรงใจโดยมีของขวัญรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับผู้ที่เข้าทำการแข่งขันด้วยซึ่งชาวบ้านก็ได้ให้ความสนใจออกมาร่วมชมการแข่งขันว่าวประเภทต่างๆเกือบทั้งตำบลส่วนในปีหน้าค่ะวางแผนที่จะขยายการจัดการแข่งขันในระดับตำบลต่อไป
ทางรองแม่ทัพภาคที่สี่นะคะได้มีการประชุมหน่วยอำเภอเมืองยะลาเพื่อทบทวนแผนรปภแปดเมืองหลักเศรษฐกิจนะคะกำชับมาตรการป้องกันการก่อเหตุช่วงหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ค่ะ พลตรีวรเดชเดชรักษารองแม่ทัพภาคที่สี่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและประชุมหน่วยในพื้นที่เนื่องด้วยแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่มีความห่วงใยถึงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในห่วงของเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นห่วงวันหยุดยาวสั่งการให้ตรวจเยี่ยมกำชับและเน้นย้ำถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยพื้นที่อย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันการสร้างสถานการณ์ความรุนแรงโดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทหารตำรวจฝ่ายปกครองร่วมประชุมณที่ว่าการอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาค่ะ
ทางด้านพลตรีวรเดชเดชรักษารองแม่ทัพภาคที่สี่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้มอบแนวทางการปฏิบัติงานแก่หน่วยงานในพื้นที่ให้เฝ้าระวังป้องกัน หมั่นฝึกทบทวนมาตรการการรักษาความปลอดภัย โดยให้ร่วมบูรณาการปฏิบัติงานระหว่างกันนะคะของทุกฝ่ายในพื้นที่ เพื่อร่วมกันปฏิบัติงานสร้างความมั่นคงปลอดภัย ลดช่องว่างไม่ให้กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่รับผิดชอบ โดยการปฏิบัติงานก็จะต้องมีการทบทวนปรับแผนการปฏิบัติงาน และสอดคล้องกับช่วงเวลาในสถานการณ์นะคะ รวมทั้งเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องมีความพร้อมตื่นตัวไม่ประมาท เพื่อลดช่องว่างและลดโอกาสของผู้ก่อเหตุไม่ให้เข้ามาสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่
สำหรับแผนการรักษาความปลอดภัยเขตพื้นที่เมืองเศรษฐกิจ แปด เมืองหลัก ได้แก่อำเภอเมืองนราธิวาส อำเภอสุไหงโกลก อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส อำเภอเมืองยะลา อำเภอเบตง จังหวัดยะลา อำเภอเมืองปัตตานี อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี และอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เพื่อป้องกันและอุดรอยรั่ว ลดช่องว่างและโอกาสไม่ให้คนร้ายเข้ามาก่อเหตุ โดยหน่วยในพื้นที่นะคะ ร่วมบูรณาการกำลังขับเคลื่อนในการปฏิบัติงานร่วมกันค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดนานาชาติ เอสโคล่า เอ วี ซี Beach Tour ครั้งที่ ยี่สิบสี่ สมิลาโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า ณ หาดสมิลาต้อนรับนักกีฬาจาก ยี่สิบ ประเทศทั่วเอเชีย หวังกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว พร้อมกับตอกย้ำการเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของสงขลาเมืองกีฬาค่ะ นายโชตินรินทร์เกิดโสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดรายการ เอสโคล่า เอ วี ซี Beach Tour ครั้งที่ ยี่สิบสี่ สมิลาโอเพ่น ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หาดสมิลา อำเภอเมืองสงขลา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการจัดการแข่งขัน และนักกีฬาจากนานาชาติเข้าร่วม ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาในฐานะเมืองกีฬา หรือสงขลาสปอร์ตซิตี้ รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อมสู่การเป็นเจ้าภาพการจัดแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสำหรับการแข่งขัน เอ วี ซี Beach Tour สมิลาโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า มีทีมวอลเลย์บอลชายหาดจาก ยี่สิบ ประเทศเข้าร่วม อาทิ ออสเตรเลีย จีน ฮ่องกง ญี่ปุ่น คาซัคสถาน นิวซีแลนด์ และไทย
ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้กล่าวชื่นชมคณะกรรมการจัดการแข่งขันและทุกภาคส่วนที่ร่วมแรงร่วมใจในการจัดการแข่งขันระดับนานาชาติครั้งนี้ โดยกล่าวค่ะว่าการแข่งขันกีฬานอกจากจะส่งเสริมสุขภาพแล้ว ยังเป็นกลไกสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้แก่ท้องถิ่น และส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัด โดยเฉพาะความงดงามของหาดสมิลา ตลอดจนแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของสงขลาค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการข่าวเด่นประเด็นใต้ประจำวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ะ
วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงาน เอ็น บี ที ภาคใต้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ